สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งนะคะ วัวบ่สำบายนะคะ บ่แม่นพวกนี้นะคะ นี่ค่ะน้องน้อยของเรานะคะน้องเฟืองน้อยนะคะเพิ่นบ่สบายนะคะ เพิ่นก็จะแยกตัวออกมาจากฝูงนะคะก็สิบ่กินหญ้านำหมู่ หน้าตาก็สิเศร้าๆซึมๆนะคะพี่น้องสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ยืนบ่ติงอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่เห็นกล้องยิ้มใส่กล้องแหน่ก็บ่ได้เนาะลูกเนาะ ค่ะน้ำมูกก็จะไหลนะคะ หน้าตาก็สิเศร้าๆหมองๆนะคะพี่น้อง สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่สังเกตอาการชัดเจนแล้วนะคะให้ฟ้าวโทรหาหมอนะคะให้คุณหมอมาเบิ่งอาการแล้วก็ ฉีดว่านฉีดยาให้เพิ่นนะคะให้ส่วงให้เซาไวไวนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องเฟืองน้อยนำเด้อค่ะนี่ค่ะจมูกเพิ่นก็แห้งเนาะค่ะน้ำมูกก็ไหลนะคะระหว่างรอคุณหมอนะคุณหมอกำลังเดินทางมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะหลังจากที่คุณหมอมาฮอดนะคะเพิ่นก็คลำคิงก่อนเลยเนาะค่ะจับหูนะคะโอ้ไข้ขึ้นสูงแรงเดะนี่ครับว่าซั้น จัดการนะคะ ล็อกคอเข้าซองเลยนะคะจับฉีดยาเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกว่าจะจับได้ก็ค่ำมืดพอดีนะคะ ฉีดยาไปสามเข็มค่ะ ก็ภาวนาให้น้องเฟืองน้อยนะคะส่วงเซาจากอาการเจ็บป่วยนะคะ ขอกำลังใจให้น้องเฟืองน้อยนำเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ